สุดยอดและเป็นของเล่นชิ้นใหม่นะครับกับ 88 นะตอง8ใช่ไหมตอง8ใช่ไหมพบกับ MC สาวสวยเลยครับเรียนเชิญเลยครับ บนเวทีนะครับ นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังเดินอยู่นะคะ อยู่ที่ตลาดพูนทรัพย์แห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะดิฉันมาในนามของร้าน 888 นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ จะเป็นอุปกรณ์นะคะตกแต่งภายในรถยนต์นะคะ น่ารักน่ารักมากมายเลย วันนี้ราคาก็โปรโมชั่นสุดๆมากๆเลยนะคะ
เป็นสินค้าตกแต่งภายในรถ
ใช่ค่ะภายในรถยนต์ค่ะ
นะฮะเป็นภายในรถ เก๋ไก๋น่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะ
ลองไปดูกันได้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่ในช่วงนี้ มีโปรโมชั่นของการลดราคาอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะลดราคาลดเยอะมากๆเลย
นะครับนั่นก็คือตอง8นะ
ใช่ค่ะ
888 เรียกชื่อร้านว่า888นะฮะไปดูไปชมได้อ้าวในคันที่จอดอยู่นี่คือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะมีดียังไงนะคะ
คันนี้ ครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ มีดีตรงที่ไม่ต้องออกแรงขับให้เหนื่อยเลยนะคะ ออกแรงนิดเดียวนะคะ และกดปุ่มตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จะขับเคลื่อนได้อย่างเร็วมากๆเลยค่ะ
ครับก็จะ ก็คือเราจะลองนั่งให้พี่ดูก่อนใช่ไหม
ให้คุณพี่นั่งก่อนค่ะเดี๋ยวหนูโป๊เกินไปค่ะ
นึกว่าจะลองนะก็ลองล้มดู นะครับ ก็จักรยานตัวนี้นะฮะก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับเวลาขึ้นนั่งแล้วก็เข็นถอยหลังอย่างนี้นะครับนะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
คุณพี่ปั่นไปข้างหน้าสิคะ
ปั่นไปข้างหน้านะครับโดยไม่ต้องใช้แรงมาก
ใช
เพียงแค่กดปุ่มนี้มันก็จะล้มนะฮะ
่
ปกติปั่นจักรยานไม่เป็น
<laughs>
นะครับปั่นไปนะครับแล้วก็กดปุ่มนี้จะเร็วขึ้นเหรอไม่
ใช่ค่ะ
เห็นเร็วเลยครับผม
เร็วค่ะ
นะฮะโนบุคารรับผมด้วยนะครับมันจะออกแบบ speed นะฮะสักครู่นะครับ
คันนี้นะคะมันมีดีตรงที่เนี่ยค่ะขับช้าๆนะคะขับไปเรื่อยๆนะคะแต่พอกด speed ปุ๊บมันจะเร็วขึ้นค่ะเอาคุณพี่ทำไมไม่เร็วขึ้นล่ะใช่ใช่แค่แตะเฉยๆค่ะมันก็จะเร็วขึ้นค่ะ โดยคุณพี่ไม่เหนื่อยเลย วันนี้นะคะก็จัดโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะคะจากราคาปกติ 35,000 บาทนะคะวันนี้ลดเหลือ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะถึงพรุ่งนี้วันสุดท้ายเลยนะคะสินค้าเราเป็นสินค้า pre-order ด้วยนะคะมีคันเดียวอยู่ที่นี่นะคะตอนนี้เลยนะคะ เป็นไงคะพี่รู้สึกยังว่ามันเร็วขึ้น ใช่นะคะ มีเสียงด้วยนะคะ มีแตรมีไฟ มีทุกอย่างเลย และก็ที่สำคัญนะคะ สามารถเก็บพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วยนะคะ จะพับเก็บได้ค่ะ
ราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาตัวนี้นะคะ จากปกติราคา 35,000 บาทนะคะ วันนี้ลดเหลือ 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ
20,000 ถ้วนนะครับคันนี้20,000ถ้วนนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับนะ และมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นพระเอกเลย
ใช่ค่ะอีกชิ้นเด็ดมากเลย
เอาเข้าสู่งานเลยครับเป็นอะไรครับเข้าสู่งานเลยครับมาเลยครับผมกำลังสังเกตดูว่าเขาใช้อะไรบังคับเขาใช้อะไรบังคับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับมาแล้ว มาแล้วนะครับนะฮะเข้าสู่หน้าเวทีครับ นะฮะตัวนี้ดูที่มือฮะใช้อะไรบังคับในมือ
ใช้เท้าบังคับทิศทางค่ะ
ใช้เท้า บังคับทิศทาง
เมื่อเราโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ มันจะไปทางข้างหน้าเรานะคะ
อ๋อ
ใช่ ถ้าจะเลี้ยวขวานะคะ ก็ แบบเขาเรียกว่าไงอะ
เดี๋ยวก่อน
เท้าพลิกไปข้างๆนิดนึงค่ะ มันจะตามไปตามเราค่ะ
ขอลอง
แน่ใจเหรอคะว่าจะลอง
คือ นะฮะก็คือ เท้าเดียวได้ไหม
คุณพี่ต้อง
โอ้เท้าเดียวไปข้างเดียวเอา ต้องขึ้นพร้อมกัน
ใช่ค่ะไปอย่างเร็วมากเลยนะ
ต้องขึ้นพร้อมกัน
เท้าเราค่ะต้องวางให้พอดีกันเลยนะคะ
นะ โอ้โหนะฮะอันตรายฮะลองให้ดูหน่อยต้องขึ้นมาพร้อมกันขึ้นพร้อมขาขึ้นพร้อมกันนะครับ ลองดูฮะต้องคนที่เป็นจริงๆนะครับ
ไม่เป็นก็ฝึกได้ค่ะ 5 นาทีก็เป็นแล้วนะคะอันนี้เล่นได้ง่ายๆเลย
ต้องคือโน้มตัวไปข้างหน้าก็จะ
โน้มตัวไปข้างหน้าก็ไปข้างหน้าค่ะ
ถอยหลัง
ถอยหลังก็ บังคับเท้าเราไปทางส้นเท้านะคะ มันก็จะไปทางข้างหลังค่ะ
ตัวนี้ใช้เชื้อเพลิงอะไรครับไฟฟ้า ชาร์จใช่ไหมฮะเป็นแบตเตอรี่นะเป็นแบตเตอรี่นะครับ อ๋อถ้าจะเลี้ยวขวาก็เน้นเท้าขวาลงไปนะไหนเลี้ยวขวาเลยครับไหนลองโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยนะฮะ
โชว์หน่อยแล้ว
ผมไม่ได้ใช้มือบังคับโดยประการใดเลยนะฮะ โอ้โหครับ888นะครับสินค้าดีมีอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้ง ส่วนของ power bank นะคะ แล้วก็ต่างๆมากมายเลยที่ติดรถยนต์นะคะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ วันนี้ลดราคาสุดๆเลยนะคะ
โอ้นะฮะ
ค่ะ ขอฝากด้วยนะ เดินเข้าไปชมร้านอยู่ทางด้านขวานะคะ
ครับ
ร้าน 888 ค่ะ
ครับนั่นก็คือสินค้าดีจาก888 Shop นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไปเล่นสินค้าที่นี่ได้นะครับที่888 Shop นะครับขอบคุณ MC สาวสวยจาก888 Shop นะครับและในช่วงต่อไปนะครับ